ทีมนครราชสีมามาสด้า FC กลับมาทำการฝึกซ้อมเป็นวันแรกค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในช่วงปรีซีซั่นนะคะก่อนที่จะเปิดฤดูกาลการแข่งขันไทยลีก 1 โดยก็มีแฟนบอลให้ความสนใจร่วมชมการฝึกซ้อมค่ะ ที่สนามฟุตบอลสวาทแคทเทรนนิ่งสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC ได้เรียกผู้เล่นชาวไทยค่ะอยู่ในแผนการทำงานของทีมในฤดูกาลนี้นำทีมมาโดยณัฐพงษ์สาริยากัปตันทีมธนชัยหนูราชวีรวัฒน์จิรภักดิ์สิริณัฐวุฒิเจริญบุตรและพีรพัฒน์คำแพงพร้อมด้วยนายวัชรพลโตมนศักดิ์ประธานสโมสรที่เข้ามาให้กับทีมงานนะคะนักเตะทุกคนนะคะภายใต้การคุมของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นโดยวันแรกค่ะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูสภาพร่างกายของนักเตะหลังจากที่จบการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ได้ปล่อยนักเตะได้ไปพักผ่อนนะคะหลังจากที่ลงสนามมาอย่างต่อเนื่องในส่วนของผู้เล่นชาวไทยที่ทางสโมสรได้ดึงเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้นะคะรวมไปถึงผู้เล่นต่างชาติที่มีทั้งผู้เล่นเก่าอย่างเกรกฮูล่าแล้วก็เดวิสันฟอร์นันเดสดาวซันโวไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาค่ะที่ต่อสัญญากับทีมออกไปอีก1ฤดูกาลก็จะกลับเข้ามารายงานตัวแล้วก็ทำการฝึกซ้อมร่วมกับทีมในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ซึ่งโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นก็จะมีเวลาในการฝึกซ้อมรูปแบบการเล่นแล้วก็สร้างสภาพร่างกายนะคะของผู้เล่นให้มีความพร้อมที่จะลงสนามในฟุตบอลไทยลีก 1 ที่จะกลับมาลงสนามในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ
ก็ต้องยอมรับว่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า เราจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นความสำคัญสำหรับทีมในการที่เราจะโลดแล่นในระดับไทยลีก ก็วันนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นนักกีฬาทั้งเก่าและใหม่นะครับและโดยเฉพาะอาจจะประมาณสัก 80% ซึ่งในส่วนของนักเตะต่างชาติแล้วก็เด็กไทยบางตัว เขาก็ขอว่าสักประมาณวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 จะเข้าแคมป์ครับก็ตัวนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี เมื่อก่อนนี้สักครู่หนึ่งเราก็มีการประชุมทีมกันผมก็บอกกับทุกคนว่า สวาทแคทเราเคยโลดแล่นในไทยลีกมาระยะหนึ่งแล้วเราก็ตกชั้นไป สิ่งต่างเหล่านั้นเราจำเป็นบทเรียนนะครับเพื่อที่เราจะได้เริ่มต้นในสิ่งที่ดีร่วมกัน วันนี้ในทีมไม่มีซุปตาครับเราเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ย สำคัญที่สุดก็คือความเป็นหนึ่งเดียวของทีมเราครับ ก็ขอเป็นกำลังใจขอกำลังใจจากพี่น้อง FC พี่น้องชาวโคราชด้วยครับผมก็หนักนะฮะก็หนักในส่วนหนึ่งก็คือเนื่องจากการโลดแล่นในไทยลีกหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณจำนวนมากเราก็จะต้องพยายามที่จะดิ้นรนหาสปอนเซอร์ สองเราก็ต้องหานักเตะที่ตรงกับใจเราให้มากที่สุด ถึงอาจจะไม่ใช่ซุปตาแต่ท่านคอยดูกันแล้วกันว่าเด็กแต่ละคนที่เราสเกลมาหรือเตรียมทีมมาประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนจบที2เนี่ย ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นโจทย์ที่เราล็อกเป้าไว้นะครับ คาดว่าประมาณสัก 80-90% ที่เราได้ล็อกเอาไว้ก็เป็นไปตามที่คาดไว้นะครับที่เขาได้มาอยู่กับเรา วันนี้ก็รับประกันว่าในสไตล์สวาทแคทไทยลีกที่จะเกิดขึ้นจะเป็นอีกสไตล์นึง ร่างกายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านของเราที่เยือนครับผม
ทางนี้ทางสโมสรฟุตบอลนครราชสีมามาสด้า FC ก็มีแผนที่จะลงสนามในเกมอุ่นเครื่องกับทีมต่างๆค่ะหลังจากที่สภาพร่างกายของนักเตะเริ่มมีความพร้อมกับการลงสนามค่ะเพื่อทดสอบระบบการเล่นแล้วก็คุณภาพของนักเตะว่ามีการลงไปทำหน้าที่ตามแผนการเล่นได้ตามที่ตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่เพื่อที่จะได้นำมาปรับปรุงแก้ไขให้ทีมมีความพร้อมมากที่สุดนะคะแล้วก็จะมีการอุ่นเครื่องกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเกมการกุศลด้วยค่ะ